สวัสดีครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ผมเชื่อว่าน่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คน หรือบางทีอาจจะกำลังเผชิญหน้ากับมันอยู่เลยก็ได้ นั่นก็คือเรื่องสิ่งที่ต้องทำก่อนอายุ 40 ครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขอายุนะฮะ แต่มันคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ ของชีวิตเลย เรามาค่อย ๆ หาคำตอบไปด้วยกันครับ เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ วันดีคืนดีตื่นมาส่องกระจก แล้วจู่ๆคำถามนี้มันก็แวบขึ้นมาในหัวเฉยเลยว่า เฮ้ย นี่เรามาถึงตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ย คือตัวเลข 40 เนี่ย มันไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดานะครับ แต่มันเป็นเหมือนหลักกิโลเมตรทางจิตวิทยาที่แบบทรงพลังที่สุดอันหนึ่งในชีวิตเราเลย แน่นอนครับ พอพูดถึงวัยนี้ปุ๊บ สังคมก็จะติดป้ายให้ทันทีเลยว่า วิกฤตวัยกลางคน หรือ midlife crisis เป็นคำที่เราได้ยินกันบ่อยซะจนคุ้นหูเลย แต่เอาเข้าจริง ๆ แล้วเนี่ย ความรู้สึกข้างในที่มันเกิดขึ้น มันซับซ้อนแล้วก็ลึกซึ้งกว่าคำว่าวิกฤตเยอะเลยครับ วันนี้ผมเลยอยากจะชวนมองอีกมุมหนึ่งครับว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่วิกฤตนะ แต่มันคือการตื่นรู้ครั้งสำคัญของชีวิตเลยต่างหาก มันเหมือนเป็นเสียงนาฬิกาปลุกดัง ๆ จากข้างในตัวเรา ที่กำลังจะบอกว่าช่วงเวลาทดลองใช้ชีวิตฟรีอ่ะ มันหมดเวลาแล้วนะ ถึงเวลาที่จะต้องใช้ชีวิตจริง ๆ แบบที่มีความหมายสักที แต่เรื่องที่มันน่าแปลกก็คือ สัญญาณเตือนที่ว่าเนี่ย มันมักจะดังที่สุดตอนที่เราคิดว่าเรามีทุกอย่างครบแล้วซะงั้น นี่แหละครับที่เขาเรียกว่ากับดักของความสำเร็จ เป็นความรู้สึกโหวงๆข้างในที่มันอธิบายไม่ถูก ทั้งๆที่มองจากข้างนอกเนี่ย โอ้โห ชีวิตดู perfect ทุกอย่างเลยนะ จนบางครั้งเรารู้สึกเหมือนว่า เราเป็นแค่ตัวละครตัวหนึ่ง ที่กำลังเล่นไปตามบทในชีวิตของตัวเองเท่านั้นเอง สาเหตุหนึ่งก็เพราะว่าวัยนี้เนี่ยหลายคนกลายเป็น sandwich generation หรือถ้าเรียกให้เห็นภาพง่ายๆ เลยก็คือรุ่น เดอะแบก ฮะ คือเราถูกอัดอยู่ตรงกลาง ข้างบนก็ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ ข้างล่างก็ต้องดูแลลูกๆ แถมยังต้องเป็นผู้นำที่ดี เป็นสามีภรรยาที่ perfect คือความคาดหวังมันมาจากทุกทิศทุกทางเลย ความกดดันมหาศาลนี่แหละครับ ที่มันค่อยๆ กัดกิน จนทำให้เราลืมไปเลยว่า แล้วตัวเราเองล่ะ ต้องการอะไรกันแน่ เพราะฉะนั้นหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ คือการที่เราต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งให้ได้ก่อนว่า ไอ้แผนการหรือกลยุทธ์ที่เคยทำให้เราประสบความสำเร็จมาตลอดในชีวิตครึ่งแรกเนี่ย มันอาจจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้วสำหรับชีวิตครึ่งหลัง มันถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องเขียนกติกาของเกมชีวิตเราขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ตารางนี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเลยครับ คือชีวิตครึ่งแรกเนี่ย เราเน้นเรื่องการสะสม มีให้เยอะให้สุด วิ่งให้เร็วที่สุด ทำทุกอย่างเพื่ออีโก้ของเรา เน้นปริมาณเข้าว่า แต่สำหรับครึ่งหลังครับ มันกลับกันเลย มันคือการลดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้งไป ใช้ปัญญาที่เราสั่งสมมานำทาง ทำในสิ่งที่มีความหมายกับชีวิตเราจริงๆ และโฟกัสที่คุณภาพไม่ใช่ปริมาณอีกต่อไปแล้ว มีคำเปรียบเทียบที่ผมว่ามันสวยงามมากเลยครับ เขาบอกว่าช่วงเวลานี้คือยามบ่ายของชีวิต ลองนึกภาพตามนะครับ ตอนเช้าเนี่ยเราอาจจะพลังงานล้นเหลือ อยากจะท้าแดดท้าลมทำอะไรที่มันสุดๆไปเลย แต่พอชีวิตเดินทางมาถึงช่วงบ่าย สิ่งที่เราโหยหา มันอาจจะไม่ใช่แดดเปรี้ยงๆ หรือความร้อนแรงอีกต่อไปแล้ว แต่กลับเป็นร่มไม้เย็นๆ ที่ให้เราได้นั่งพักอย่างสงบ จริงไหมครับ เอาล่ะ พอเราปรับ mindset กันแล้วเข้าใจภาพรวมแล้ว ทีเนี้ยมาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วต้องทำอะไรบ้าง เรามาดูแผนปฏิบัติการที่เป็นรูปธรรมกันเลยดีกว่าครับ โดยจะเริ่มจาก 3 เสาหลักที่สำคัญที่สุด ที่จะเป็นเหมือนฐานรากค้ำจุนชีวิตครึ่งหลังของเรา ให้มั่นคงและก็มีความสุขครับ ข้อแรกเลยนะฮะ และเป็นข้อที่ไม่มีการต่อรองใด ๆ ทั้งสิ้น คือการปฏิวัติร่างกายของเราครับ นี่คือพื้นฐานของทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเลยนะ เพราะร่างกายเราเนี่ยมันก็เหมือนรถคันเดียวที่เราต้องขับไปตลอดชีวิต ถ้าเราไม่ดูแล สุดท้ายมันก็ไปพังอยู่กลางทางใช่ไหมครับ มันคือทรัพย์สินที่สำคัญที่สุดจริง คำพูดนี้อาจจะฟังดูแรงไปนิดหนึ่งนะฮะ แต่มันคือความจริงที่โคตรจริงเลยครับ การดูแลสุขภาพเนี่ยต้องถูกย้ายจากการเป็นแค่งานอดิเรกมาเป็นวาระเร่งด่วนในตารางชีวิตได้แล้วนะฮะ เพราะมันคือการลงทุนที่สำคัญที่สุด มันถึงเวลาต้องเลือกแล้วจริง ๆ ครับว่าจะยอมเสียเหงื่อในฟิตเนส หรือจะไปนอนให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาล พอร่างกายแข็งแรงแล้ว เสาต้นที่ 2 ที่ต้องแข็งแรงไม่แพ้กัน ก็คือเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาตรวจสุขภาพทางการเงินกันแบบละเอียดจริง ๆ จังๆ เป้าหมายมันต้องเปลี่ยนไปแล้วครับ จากการหาเงินเพื่อหน้าตาทางสังคม ไปการสร้างความมั่งคั่งเพื่อความสงบสุขในใจของเราเอง คำถามนี้เป็นคำถามที่เราทุกคนต้องตอบตัวเองให้ได้นะครับ ไม่ใช่แค่คิดตัวเลขกลมๆในใจนะ แต่ต้องลงมือคำนวณอย่างจริงจังเลย และถ้าคำนวณออกมาแล้วพบว่าตัวเลขในบัญชีมันยังห่างไกลเป้าหมาย ไม่ต้องตกใจครับ แต่นั่นคือเสียงนาฬิกาปลุกครั้งสุดท้ายแล้วที่บอกว่า เฮ้ย ได้เวลาจัดการเรื่องการออม การลงทุนอย่างเป็นระบบ เดี๋ยวนี้เลย และเสาหลักต้นสุดท้ายครับ มีร่างกายดี มีเงินพอใช้ แต่ถ้าคนรอบตัวไม่ดี ชีวิตก็ไม่มีความสุขอยู่ดี เพราะฉะนั้นถึงเวลาจัดระเบียบความสัมพันธ์ครับ ในยามบ่ายของชีวิตเนี่ย เวลาของเรามันมีค่าเกินกว่าจะไปเสียให้กับความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ หรือคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าโดนดูดพลังงานตลอดเวลา เราต้องกล้าที่จะคัดกรอง แล้วเลือกใช้เวลากับคนที่ดีต่อใจเราจริง ๆ เท่านั้นพอครับ โอเค หลังจากที่เราจัดการ 3 เสาหลักภายนอกที่มันจับต้องได้ไปแล้ว คราวนี้ถึงเวลาของการทำงานกับโลกภายในของเราบ้างครับ นั่นก็คือการเคลียร์พื้นที่ในใจและสมอง เหมือนทำ Big Cleaning ครั้งใหญ่ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับบทต่อไปของชีวิตครับ เริ่มจากการเคลียร์ปมในใจ อะไรที่มันเป็นเรื่องในอดีตที่ยังคอยถ่วงเราอยู่ ถึงเวลาต้องปล่อยวางและให้อภัยมันให้ได้ครับ มันเหมือนเราแบกเป้ที่เต็มไปด้วยก้อนหินมา 40 ปี หนักมากนะครับ ถึงเวลาเทมันทิ้งได้แล้ว และจากนั้นก็ต้องเปิดใจที่จะ unlearn หรือล้างความรู้ความเชื่อเก่าๆ ที่มันอาจจะใช้ไม่ได้แล้วในโลกยุคนี้ออกไป แล้วก็ relearn หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่จำเป็นเข้ามาแทนที่ครับ อย่าให้อีโก้หรือคำว่า แก่เกินเรียนมาเป็นกำแพงเด็ดขาดครับ หลายคนอาจจะคิดว่า อายุขนาดนี้แล้วจะให้ไปเริ่มเรียนอะไรใหม่อีกหรอ ผมจะบอกว่าการกลับไปเป็นนักเรียนอีกครั้งในวัย 40 เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยนะ แต่มันโคตรเท่เลยครับ มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่า เฮ้ ฉันยังไม่จบนะ ฉันพร้อมจะไปต่อเสมอ มาถึง 2 ขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วครับ ซึ่ง 2 ข้อนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นศิลปะการใช้ชีวิตขั้นสูงเลยก็ว่าได้ นั่นคือการทวงคืนสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดอย่างเวลากลับคืนมา และการเปลี่ยนโฟกัสไปที่การสร้างคุณค่าที่มันยั่งยืนครับ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากครับ เราต้องเรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่ให้เป็น เพราะทุกครั้งที่เราตอบได้หรือโอเคกับเรื่องที่ไม่ใช่หรือไม่สำคัญ เรากำลังพูดคำว่าไม่กับเรื่องที่สำคัญกับชีวิตเราเอง ไม่ว่าจะเป็นเวลาของครอบครัว เวลาทำงานอดิเรก หรือแม้กระทั่งเวลาที่จะได้อยู่กับตัวเองนิ่งๆ การปฏิเสธมันไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะครับ แต่มันคือการเคารพตัวเอง และขั้นตอนสุดท้ายที่ผมว่ามันลึกซึ้งที่สุดเลยนะครับ คือการเปลี่ยนบทบาทจากการเป็นผู้รับมาเป็นผู้ให้ครับ มันคือการเปลี่ยนโฟกัสจากการคิดว่า ฉันจะได้อะไร ไปการคิดว่าฉันจะให้อะไรกับโลกใบนี้ได้บ้าง มันคือการสร้างคุณค่าเพื่อส่งต่อ การปลูกต้นไม้ที่เรารู้อยู่แก่ใจว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่ทันใช้ร่มเงาของมันหรอก แต่มันจะเติมเต็มจิตวิญญาณของเราได้อย่างน่ามหัศจรรย์เลยครับ และเมื่อเราทำทั้งหมดนี้ได้ ความเชื่อที่ว่าวัย 40 คือช่วงขาลงของชีวิต มันจะหายไปจากหัวเราเลยครับ เพราะในทางกลับกัน นี่แหละครับคือการเริ่มต้นของยุคทองในชีวิตของเราอย่างแท้จริง ทำไมถึงเป็นยุคทองเนี่ยล่ะครับ ก็เพราะนี่อาจจะเป็นช่วงเวลาเดียวในชีวิตที่ทุกอย่างมันสุกงอมพร้อมกันพอดีไงครับ ความแข็งแกร่งทางอารมณ์ เรานิ่งขึ้นเยอะ ผ่านอะไรมาก็มาก ทรัพยากรการเงินก็เริ่มมั่นคงกว่าแต่ก่อน ส่วนปัญญาและประสบการณ์ที่สั่งสมมาน่ะเหรอ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึง มันคือจุดที่ทุกอย่างมันมาบรรจบกันอย่างลงตัวที่สุดแล้วครับ มีประโยคนี้ที่ผมว่ามันทรงพลังมากๆครับ โลกเราทุกวันนี้ไม่ได้ต้องการคนหนุ่มสาวเพิ่มขึ้นหรอกครับ แต่สิ่งที่โลกต้องการจริง ๆ คือ ผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้นต่างหาก ผู้ใหญ่ที่มีความสุข เข้าใจโลก และสามารถเป็นร่มเงาให้กับคนรุ่นหลังได้ และนั่นแหละครับ คือบทบาทที่สง่างามที่สุดของเราในชีวิตครึ่งหลัง สุดท้ายนี้คำถามที่ผมอยากจะทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดต่อนะครับ เมื่อตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ อยากให้ลองคิดว่ามันไม่ใช่วันธรรมดาอีกวันหนึ่ง แต่มันคือวันแรกของชีวิตครึ่งหลังที่เหลืออยู่ทั้งหมดของเรา แล้วเราล่ะครับ จะเริ่มต้นวันแรกของเรายังไงให้มันกลายเป็นบทที่ดีที่สุดของชีวิต คำตอบอยู่ที่ตัวเราทุกคนครับ